อธิบายนะครับว่าคำว่าสปากีต้าร์เนี่ยกับคำว่าทำความสะอาดกีตาร์เนี่ยความหมายมันเป็นยังไงกันนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอธิบายนะครับว่าคำว่าสปากีต้าร์เนี่ยกับคำว่าทำความสะอาดกีตาร์เนี่ยความหมายมันเป็นยังไงกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมกีตาร์ตัวนี้เนี่ยก็เป็นกีตาร์ยี่ห้อ Sterling นะฮะเป็นยี่ห้อ Sterling by Music Man นะสีเนี่ยโอ้โหแบบ สีสวยมากเป็นสีแบบออกแนว metallic เป็นสีเหลื่อมๆหน่อยเป็นสีม่วงเหลื่อมๆหน่อยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก่อนที่มาเนี่ยเป็นกีตาร์สภาพที่ไม่ได้ผ่านการเก็บรักษาที่ดีนะก็คือพูดง่ายคืออะไรเก็บไว้ไว้ในกระเป๋าอย่างเงี้ยจนมันมีความชื้นทำให้พวกอะไหล่ part ต่างๆเนี่ยมันเกิดคราบสนิมสนิมได้นะอ่าถ้าเกิดจากที่ดูนะเห็นไหมพวกคราบสนิมพวกเนี้ยเดี๋ยวจะมีภาพ before after ไปให้ดู เนี่ยฮะถ้าเกิดดู before ปุ๊บจะเห็นเลยว่า ตรงบิดเนี่ยตรงตรงชุดคันโยกเนี่ยเป็นสนิมเขอะเลยทางร้านก็ทำการปัดเงาถอดอะไหล่อะไหล่ที่เป็นอันไหนที่มันสามารถขันได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะขันได้แต่อะไรที่มันไม่สามารถขันได้เนี่ยอาทิมีอะไรบ้างก็จะมีพวกตัวหนอนพวกนี้ต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนอย่างถ้าเกิดจะให้ดีต้องเปลี่ยนเป็นสแตนเลสไปเลยจะดีกว่าแล้วก็ไอตัวหมุดของตัวปิกอัพเนี่ยบางบางรุ่นก็ไม่สามารถที่จะถอดออกมาขันได้นะแต่บางรุ่นก็สามารถที่จะถอดมาขันได้แต่ว่าการถอดตัวหนอนของตัวที่รับสัญญาณตัวปิกอัพเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีความชำนาญเนี่ยไม่แนะนำให้ไปถอดกันแล้วก็ทำความสะอาดเองนะเพราะว่าตัวนี้มันมีมีผลต่อเสียงแน่นอนถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ไม่เข้าใจถึงเรื่องของการ balance สายของตัวตรงตัวเสียงอัพนะ อ่าเนี่ยหลังจากที่เก็บไว้นานเนี่ยตัวนี้ก็มีอะไรอีกก็จะมีคราบตัว volume ตัวนี้แข็งเลยหมุนไม่ได้ก็ต้องทำการที่จะต้องเปลี่ยน volume ใหม่อ่าเปลี่ยน pot volume ใหม่เปลี่ยนวงจร selector ใหม่เปลี่ยนแจ็คใหม่แทบจะยกเครื่องใหม่เลยอ่า พวก fret นี้ก็ทำการปัดเงา fret อะไรให้ใหม่แล้วนะ อ่า โอเคมาลองฟังเสียงดูว่าเป็นยังไง Sterling เนี่ยถือว่าเป็นกีตาร์ที่ดีมากเลยนะความรู้สึกว่าคือต่อให้มันเป็นอาจจะเป็น made in ที่แบบ made in China นะตัวเนี้ยแต่ว่าคือกลายว่างานของเขาประกอบมาทั้งงานสีอะไรเนี่ยถือว่าโอเคเลยและมีอย่างหนึ่งที่แบบถือว่าได้บอกเพื่อนๆนะบางทีแบบคล้ายๆเหมือนว่ากีตาร์ที่เป็นระบบคันโยกเนี่ย บางคนจะเข้ามองเฮ้ยเอ้าแล้วกีตาร์ตัวนี้เนี่ยมันไม่มีตัวล็อกสายเหมือนพวก Floyd Rose หรอใช่ไหมแต่ความจริงแล้วเนี่ยการที่เราเล่นกีตาร์ระบบคันโยกเนี่ยถ้าเกิดเป็นกีตาร์ที่ออกแบบมาได้ดีนะ รูปไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ก็แล้วแต่ต้องมีตัวจุดล็อกสายไม่ว่าจุดใดแล้วก็จุดหนึ่งนะอ่ะเหมือนตัวนี้เนี่ย จะเป็นระบบคันโยกด้านหลังเห็นไหมฮะเขาก็จะใช้เป็นลูกบิดล็อกสาย เป็นลูกบิดล็อกสายอย่างนี้เห็นไหมฮะถ้าเกิดว่าใครที่เป็นระบบคันโยกอยู่ไม่ว่าจะเป็นทรงอะไรก็แล้วแต่ไม่มีตัวล็อกสายจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยโยกก็เพี้ยนอ่ะมาลองดูตัวนี้ดูเป็นไงฮะ อ่าเห็นไหมฮะเสียง ไม่เพี้ยนเลย อ่าเห็นไหมฮะคือถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวล็อกสายเนี่ยโยกไงก็เพี้ยนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการ balance ตัวสปริงหรือตัวบิดด้วยนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่อันนี้เดี๋ยวกะว่าจะสอนใน คลิปต่อๆไปแล้วกันก็คือมาให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นระบบคันโยกเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ต้องมีตัวล็อกสายอ่าอ่ะมาลองฟังเสียงหน่อยทุกครั้งที่เรา test กีตาร์นะเราก็ต้องแบบมีการเล่นกีตาร์ทุกเพลงทุกแนวหรือว่าอะไรแบบแนวแนวเพลงหลายแนวนะบางทีเราไม่รู้ว่าลูกค้าเนี่ยเขาเล่นเพลงแนวไหนหรือว่าอะไรเราก็ควรที่จะมาเช็คเอาให้ได้มากที่สุดเพื่อเช็คความพร้อมให้ได้มากที่สุดของตัวกีตาร์อ่า อ่าถือว่าเป็นเสียงกีตาร์ Sterling เนี่ยถือว่าเป็นกีตาร์ที่เสียงก็โอเคนะนี่ก็ถือโอกาสเป็นการรีวิวกีตาร์ลูกค้าไปด้วยเลยก็คือฟังจากเสียงแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าก็คือ ตัวนี้เนี่ยก็ผมฟังเสียง clean ปล่อยมือก็ถือว่าเสียงจีก็ถือว่าน้อยมากนะอาจเป็นเพราะว่าบางทีเราเป็นการเดินวงจรใหม่อะไรด้วยนะก็คือเราเปลี่ยน pot volume มาที่มีคุณภาพถ้าเกิดเราเปลี่ยนอุปกรณ์ที่มีคุณภาพเนี่ยเสียงก็จะดีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อ่า นี่ นี่ก็คือเป็นผลงานการ setup full setup แล้วก็เป็นการทำความสะอาดกีตาร์หรือที่ทุกคนชอบพูดกันก็คือเขาเรียกว่าสปากีตาร์ความหมายของคำว่าสปากีตาร์เนี่ยในคลิปวิดีโอนี้ก็คือพยายามบอกว่า ความหมายไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันอยู่ที่ ความใส่ใจของคนทำนะว่าเขาจะทำความสะอาดกีตาร์ของเราเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนบางคนเนี่ยบางร้านนะนะก็แค่เอาน้ำฉีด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 เช็ดเช็ดเช็ดใส่สายจบเรียกว่าสปากีตาร์เนี่ยอันนี้ก็คือมันแล้วแต่ใครจะให้ความสำคัญกับคำว่าสปากีตาร์แค่ไหนในเกิดทางคำความว่าสปากีตาร์หรือคำว่าทำความสะอาดกีตาร์ของทางร้านผมนะเราก็จะทำความสะอาดทั้งหมดเลยแทบจะดูแลทั้งเรื่องของการทั้งห้องเครื่องอะไรเงี้ยเราก็จะทำความสะอาดให้หมดเลยอ่าแล้วก็ถ้าเกิดมีคำว่า setup มาด้วยเนี่ยเราก็ต้องมีการประกอบเข้าที่เดิมแล้วก็ทำให้มันพร้อมใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบผลงานพี่นะแล้วก็ติดตามผลงานพี่อยู่อะไรเนี่ยอยากจะให้กำลังใจพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อให้เป็นกำลังใจพี่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับผมครับสวัสดีครับ